วันนี้พิเศษมากฮะ เนื่องจากว่าผมนั่งอยู่กับศิลปิน 3 ท่าน 3 รุ่นเลยนะฮะ การนั่งอยู่ร่วมกันกับในห้องเดียวกันกับ 3 ท่านนี้ดูเป็นเรื่องน่าตื่นเต้นมากนะฮะ อะไรจึงทำให้มาอยู่ด้วยกันฮะ ผมถามคุณออฟเลยกันละกันฮะ
คือผมพยายามทบทวนว่าจริงๆมันยังเหลืออะไรที่อยากทำ
อืม
ในชีวิตในบั้นปลายชีวิตที่เหลืออยู่นี้
โอ้โห ไปถึงขั้นนั้นแล้วเหรอครับ โอเคครับ
ก็ลองนึกทบทวนคือช่วงหลังๆเนี่ยไม่รู้ว่าอายุเยอะขึ้นหรืออะไรผมจะพยายามย้อนอดีตกลับไปเรื่อยๆว่าเอ๊ะอะไรมันทำให้เกิด
อืม ครับ อืมอืม ครับ
เราคนนี้ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับคือผมอะเดินทางเร็วมากอะหมายถึงว่ามันเดินทางแบบไม่ได้มองข้างหลังไม่ได้อะไรก็
อืม อืมครับ
พุ่งไปข้างหน้าอย่างเดียว
ฮะ
จน20 ปีผ่านไปไม่ได้ดูเลยว่าเฮ้ยอะไรเกิดขึ้นบ้างในชีวิตเราเริ่มจากอะไรครับพักหลังเลยคิดถึงเรื่องพวกนี้เยอะขึ้น
ครับ
ก็กลับไปนั่งนึกถึง คนที่มีอิทธิพลกับเราในครั้งแรกที่เราหยิบกีตาร์ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยความเป็นวงเราก็แชร์กันด้วยว่า
อืม
อะไรที่มันทำให้เกิดวงดนตรี Big Ass นี่ขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลยไปพบว่า ก็เป็นพี่ๆไมโครอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แล้วก็พยายามถอดรูทไปเรื่อยๆ โหถ้าไม่มีไมโคร พวกเราจะเป็นยังไงนะ Big Ass ก็คงอ่ะไม่ติดยาก็
<laughs>
ฆ่าตีรันฟันแทง
ครับ
ไม่คือมัน
หรือไม่ติดยาก็ติดคุกอะครับ
อะไรประมาณนั้นนะครับ
ครับ
คืออนาคตก็จะไม่เป็นแบบนี้อะไรเงี้ย
อืม ครับ
ผมก็เลย
ต้องขอบคุณไมโครนะครับ
เฮ้ย ต้องขอบคุณพี่ๆไมโครที่แบบ
ที่ได้พี่ออฟ
ทำให้เรา
อ่า
อยากเล่นดนตรีขึ้นมาอะไรเงี้ย ผมก็เลยนึกถึงคำว่าเฮ้ยพี่เขาเป็น ฮีโร่อะ พี่เป็นฮีโร่ที่ช่วยชีวิตเราขึ้นมาอะไรเงี้ยมันเหมือนครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเรา ได้ร่วมงานกับคนที่เป็น แรงบันดาลใจของเราจริงๆเป็นฮีโร่ของเราจริงๆช่วยเหลือ
อืม
โดยที่พี่เขาไม่รู้อะไรเงี้ยช่วยให้เราจากสิ่งไม่ดีทั้งหลายได้อะไรเงี้ยแล้วช่วยให้เราเป็นตัวตนอย่างทุกวันนี้ได้นะ
อืม ครับ
มันคงภูมิใจแล้วมันคงเป็นเกียรติมากที่ได้เจอ พี่ๆเหล่านั้นอะไรเงี้ยครับ
อืม
ถ้าได้ร่วมงานกันได้แต่งเพลงให้พี่เขาร้องหรืออะไรเงี้ยมันคง happy อะไรเงี้ยครับ
ครับ มันไม่ใช่การเอาเพลงของพี่เขามาร้อง
ใช่ครับ
เราแต่งและชวนพี่มาร้องด้วย
เราแต่ง ใช่ครับ
โห นี่ดูอาจหาญมาก ท้าทายมาก กล้าหาญชาญชัยมาก
คือตอนคิดตอนนั้นน่ะไม่ได้คิดว่าแบบ
ฮะ
คือคิดว่าครั้งหนึ่งในชีวิตน่ะขอให้ได้เป็นอย่างเงี้ยขอได้ร่วมงานกับพี่ไมโครสักครั้งหนึ่งพี่หนุ่ยไมโครสักครั้งหนึ่งเนี่ย
ครับ อืม ครับ อืม
มันจะเป็นหลักไมล์ในชีวิตที่แบบ ที่ฟินมากสำหรับผมและเพื่อนๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมจำภาพของผมตอนเป็นเด็กที่ เก็บโต๊ะก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ย
ทำไมคุณต้องเก็บโต๊ะก๋วยเตี๋ยวด้วยฮะ
ผมเป็นเด็กเสิร์ฟฮะกับพ่อขายก๋วยเตี๋ยวฮะเมื่อก่อน
อ๋อ โอเค ครับ ที่บ้านเป็นร้านก๋วยเตี๋ยว
แต่ชีวิตแบบเป็นเด็กคลองฮะ
ครับ ครับ
แล้วก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในคลองมีแพ
อ่า ครับ อ่า
ซึ่ง
จะมีคำว่าเรือมีคำว่าเรือใช่ไหมดังเรือ
ในตอนเด็กเนี่ย ผมคงรู้สึกกับ
น้ำมีน้
อ่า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 
มันอ่ะคือคงรู้สึกกับคลองแล้วก็จะมีท่อนดังเรือใบล่องหาทิศทางอะไรเงี้ยผมคงรู้สึกว่า
ครับ แต่คุณเรือก๋วยเตี๋ยวไม่ให้เรือใบ
มันพาผมไปอ่ะ
มัน อ่า
อ๋อโอ
นึกออกป่ะพา
อ่าอ่า
เคโอเคฮะ
ผมไปไกลกว่าคลองอ่ะ
โอเคครับ
คงเป็นอะไรแบบนั้น
อืม
อ่า
ซึ่งเราก็คงให้คำตอบไม่ได้นะฮะตอนเด็กแต่ว่าเป็นความเพลิดเพลินเป็นความสุขที่เราได้ฟังเพลง
อืม อืม ครับ
ก่อนหน้านั้นเนี่ยเพลงที่เข้ามาในชีวิตก็จะเป็นเพลงลูกทุ่ง
อืม
หรือไม่ก็อาจจะมีแรปเตอร์อะไรเงี้ยก็นั่นเราเด็กแต่ว่าเพลงที่
อ่า ซึ่งแรปเตอร์ก็พี่เสืออีก produce
ใช่ครับ
ใช่พอมาอ่านปกเทปอะฮะคือยุคนั้นก็ฟังก็พี่เสืออีกใช่ไหมฮะ
<laughs> ครับ ครับ ฮะ
ทีนี้เพลงที่เป็นเพลงร็อกเพลงที่หนักแน่นเพลงที่จริงจังขึ้นมา
อืม ครับ
คือเพลงพี่เสือ
อืม
ที่เข้ามาในชีวิตเนี่ยผมว่าเป็น คนแรกเลยด้วยซ้ำที่ทำให้ผมรู้สึก
อืมอืม
เปิดประตูเข้าไปสู่
อืม
เพลงร็อกอะไรอย่างเงี้ย
แล้วพี่เสือฟังเพลงของ 25 Hours บ้างไหมครับรู้จักบ้างไหมครับวงนี้
รู้จักครับก็ ก่อนอื่นก็ขอบคุณก่อนนะครับขอบคุณออฟครับผมขอบคุณออฟขอบคุณแหลมที่
โอ้ย
ขอบคุณครับ
ครับ
ให้เกียรติผมเป็นฮีโร่นะครับ
เป็น
ซึ่งตรงนี้ผมเองก็เหมือนกันนะถ้าสมมติผมมีโอกาสได้ ร้องเพลงกับพี่ป้อมอัศนีหรือถ้าผมได้ร้องเพลงกับพี่แอดผมก็มีความรู้สึกเดียวกันเลย
อืม
อื
อืม
ไม่ต่างกัน
เดี๋ยวขอเบรกตรงนี้แป๊บนึงนะเฮ้ยโปรเจกต์ต่อไปว่ะ
ม ปีสอง
Hero of Hero อีกทีนึง เหนือฮีโร่ยังมีฮีโร่
อ๋อ
ฮีโร่สาวไปเรื่อยๆ
นี่รอฟังเลยเนี่ยพี่เสือร้องเพลงกับพี่ป้อมเนี่ยเออ
โอ้โ
เรื่องจริงเรื่องจริง
น่าสนใจ
ห
อืม
พี่โป่งจะร้องกับใครเอออาจจะชวนพี่แหลมมอริสันมาเป็นมือกีตาร์หรืออะไรก็ไม่รู้
โอ้โห
โอเคโอเค
พี่โป่งกับพี่หลังอะไรเงี้ยโอ้โหตายแล้ว
โอ้โห กลายเป็นพี่ปลัง โอเคครับเราข้ามเรื่องไหนไปโทษทีครับพี่เชิญครับต่อครับ
โอเคไม่เป็นไรครับ ก็เข้าใจความรู้สึกนะครับแล้วก็
ครับ
รู้สึกเป็นเกียรติมากที่
อืม
เห็นผมเป็นฮีโร่นะครับขอบคุณมากแล้วก็ ถามว่ารู้จักเพลงของ 25 Hours ไหมนะครับรู้จักครับผมชอบอยู่หลายเพลง
ครับ อ๋อ
เมโลดี้เพราะแล้วก็ผมก็ เล่นเพลงเขาอยู่ในไลฟ์ของผมด้วย
อ
เหรอฮะ
เล่นคืรับ
ม
โหพี่เล่นเพลงอะไรฮะพี่เลือกเพลงอะไรครับมาเล่นนะ
ทำได้เพียง
โห
ชอบมากครับเมโลดี้เพราะมากเพลงไม่เคยนะผมก็ชอบ
อืม อื
คือชอบก่อนที่จะรู้จักกันนะ
ม ครับ
แล้วพอ มีอยู่วันหนึ่งออฟโทรมาหาผม
ครับ
เล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
ฮะ
ผมก็ยินดีมาก ที่ <coughs> มีโอกาสได้ทำแล้วก็
ครับ
พอรู้ว่าจะต้อง featuring กับใครนี่ก็โอเคเป็นวงที่เราชอบผมไม่เคย feat อะไรกับใครเลยครับ
เออจริงด้วยเออ
ผมไม่เคยร้องคู่กับใครผมปฏิเสธตลอด
อื
เพราะว่าอะไรครับมีเหตุผลอะไรเป็นพิเศษไหมฮะ
ม
ไม่อยากทำ
ทำไมอะครับพี่ทำไมไม่ชอบ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เออ
<laughs> ครับ
โอเคฮะแล้วทำไมถึงยอมฮะกับโปรเจกต์นี้
อยากทำครับ
อื
เพราะเป็นออฟเพราะเป็นแหลมหรือ
ม
ด้วยครับเพราะเป็นออฟเพราะเป็นแกรมมี่เพราะเป็น
อืม อืม
แหลม
อ๋อ
อยากทำ
เอาละครับคราวนี้พอรับรู้กันแล้วว่าเราจะได้ทำงานร่วมกับฮีโร่ของเรา เราก็ต้องแต่งเพลงแล้วนะฮะเพลงนี้ชื่อเพลงอะไรครับ
ใช่ครับ เพลงนี้ชื่อเพลงว่านับหนึ่งถึงร้อย
นับ1ถึง100
คือการที่จะแต่งเพลงให้กับ ที่เราเรียกว่าฮีโร่เนี่ยมัน
อืม ครับ
สำหรับผมไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะไม่ใช่เรื่องง่าย
จริงครับมันก็ไม่น่าจะง่าย
คือบางเพลงตั้งใจเขียน
ครับ
ก็ไม่ได้
อืมอืม
จะพยายามก็ไม่ได้
อ่า
ทีนี้ผมก็เมื่อรับมาแล้วเนี่ยผมก็เป็นสิ่งที่ผมก็ต้องมาดูว่าผมจะทำอะไรได้บ้างทั้งสิ่งใหม่หรือว่าสิ่งที่มีเพราะฉะนั้น
ครับ อืม ครับ
มันไปเจอสิ่งที่มีอยู่ก็คือเพลงนับ1ถึง
ครับ
อืมอืม
ครับ
100แล้วก็อยู่ในกระเป๋าของเพลงที่เก็บไว้นะครับ
อ่า คือเป็นธรรมดาคนทำเพลงนี่จะต้องมีเพลงไว้ในกระเป๋า
จะ มีถังอยู่ใช่บางเพลงก็เหมาะกับวันนี้บางเพลงก็เผื่อไว้ก่อน
อ่า อ่า ครับ
บางเพลงอาจจะต้องเล่าโดยมีใครสักคนหนึ่งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืมอืมครับ
แล้วก็นับ1ถึง100เนี่ย กับโปรเจกต์นี้ก็ดูเหมือนจะไปด้วยกันได้แล้วก็รู้สึกว่าถ้าในความหมายของนับ1ถึง100เนี่ยมีพี่คนหนึ่ง
ครับ อืม
ซึ่งมาทั้งเตือนเราด้วยมาบอกเราด้วย
อ่า
แล้วเราก็เป็นพาหะหนึ่งเพื่อจะไปบอกผู้คนด้วยเนี่ย
โอเค
ก็คงเป็นเรื่องที่ดี นับ1 ถึง100คืออะไร
ครับ อืม
คือพยายามบอกให้เราใจเย็นๆทุกคนมีเรื่องที่จะเข้ามาปะทะได้ตลอดเวลาทั้งเรื่องภายนอกภายในของตัวเองก็แล้วแต่ว่าสิ่งที่สำคัญคือสติ
อืม ครับ ครับ อืม
สติเนี่ย มันอาจจะกลับมาด้วยตัวเราเอง ถ้าอาถรรพ์พอหรือฝึกมาแล้วหรือว่าเตรียมตัวมาแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะยังเป็นคนที่จะต้องมีใครสะกิดเฮ้ยใจเย็น
อืม ครับ อืมอืมอืม
<laughs> ใจเย็น
อ่า
ด้วยใครสักคนหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เรายอมรับ
ครับ
นะครับเพลงเนี้ยก็เลยเกิดขึ้นในวันหนึ่งที่ผมเขียนเตือนตัวเองด้วยแล้วก็เผื่อไว้ว่า
อืม
จะได้ใช้ประโยชน์จากเพลงนี้เพื่อบอกน้องๆหรือ
เผื่อจะเป็นประโยชน์ต่อคนอื่นที่ได้ฟัง
ต่อ คนอื่นด้วยแต่วันนี้ก็ได้ออกมา
บอกว่าแล้วพอมีพี่เสือเข้ามาร้องด้วยก็อย่างที่แหลมว่าเมื่อกี้มันก็เลยคล้ายๆกับ นอกจากเราจะเตือนตัวเองแล้วเหมือนมีพี่ที่เราเคารพ มาช่วยเตือนเราเองอีกทีหนึ่ง
อะไรแบบนั้นครับ
พี่เสือเห็นเพลงได้ยินเพลงนี้ครั้งแรกได้ฟัง
ครับ
demo ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างครับ
ครับ ชอบครับเพราะว่าผมฟังปุ๊บเนี่ย <coughs> ตอนแรกออฟก็ brief ให้ฟังว่าเพลงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับพี่ประมาณแบบว่า
ครับ อืม
ให้ใจเย็นๆให้นับในใจก่อนที่จะแตกหักหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม อ่า
<coughs> ผมก็ concept ก็ โอเค
ครับ
แล้วพอได้ฟัง demo ที่ออฟส่งมาให้ก็ มันเป็นเพลงที่เป็นรสชาติใหม่ที่ผมยังไม่เคยมีแบบนี้นะครับแล้วก็
อืม
ตัวเพลงก็ฟังดู บรรยากาศดี
ครับ
บรรยากาศดีแล้วก็ความหมายดีนะฮะแล้วก็ผมคิดว่า มันเป็นสิ่งที่ถ้าถามว่าเข้ากับตัวผมไหมเพราะว่ามันเข้านะครับเพราะว่า
ครับ
มันเป็นเพลงที่ยังพูดถึง วิธีคิดของคนว่าคิดแบบนี้น่าจะดีกว่าคิดแบบนั้นนะมันยังเป็น
อ
ครับ
เรื่องแบบนั้นอยู่
ืม
อืมอืม
ก็ผมไม่มีอะไรติดไม่ติดอะไรเลยสักอย่างครับได้ฟัง demo ก็โอเคได้เห็นเนื้อเพลงโอเค ไปห้องอัดเจอน้องๆโอเคเจอออฟโอเคทุกอย่าง
ฟังดูมันราบรื่นมากเลยฮะ
ผม happy ผม happy มาก
โหแต่ ตอนที่ส่งเพลงไปเนี่ยผมลุ้นแบบ
ทำไมฮะ
ผมลุ้นสุดๆเลยครับทุกคนผมลุ้นทุกคนเลยครับทุกคู่เลยครับ
อ่าอ่า ฮะ
ตอนส่งเพลงไปว่าแล้วแบบ
ว่าจะชอบเพลงไหมอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
เขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม
ก็พอพี่เขาบอกว่าโอ๊ยพี่ชอบเพลงมากผมก็แบบ
สบายใจ
พี่ไม่รู้ว่าผมอยู่บ้านคนเดียวแล้วแบบ
Yes อย่างเงี้ย
เพราะมันคือดีใจว่าแบบโอเคงานนี้มันกำลังจะเกิด
รอดแล้ว อืมอืม
จริงๆเกือบจะเป็นภาพเดียวกันนะครับพอผมวางสายจากออฟว่า
แล้วอะไร
ลูกๆพี่ออฟโทรมาหาพ่อเหมือนกัน เหมือนกัน
กรี๊ดกันทั้งบ้านเหมือนกัน
เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกันครับผม
ใช่ครับ
ซึ่งในอัลบั้มนี้ในโปรเจกต์นี้ออฟก็รับหน้าที่เป็นเรียกว่าอะไรฮะเป็นโปรดิวเซอร์
ใช่เป็น Executive Producer
เป็น Executive Producer ดังนั้นถามออฟน่าจะเหมาะว่า
ใช่ ใช่
แล้วในฐานะ Executive Producer เนี่ย balance ยังไงครับ ความสมมติอย่างคู่นี้ความเป็น 25 กับความเป็นธนพลอินทริศ มันคือแค่ไหนมันถึงจะพอดี
ต้องกลับไปที่โจทย์แรกที่โยนลงไปสมมุติเราโทรหาคือสังเกตอย่างหนึ่งว่าวงที่อยู่ในโปรเจกต์เนี่ยครับ
ฮะ ครับ อืม
เหมือนจะเป็นวงที่ผมเคยร่วมงานด้วยเกือบทั้งหมดอะไรเงี้ยครับ
โอเค
เพราะส่วนหนึ่งเนี่ยการคุยกับพี่ๆเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ง่ายอยู่แล้วเพราะฉะนั้น
ครับ
สำหรับวงรุ่นน้องเนี่ย นอกจากความเหมาะสม แล้วผมต้องการสื่อสารที่แบบไม่ได้แบบ คือต้องรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วอะไรเงี้ยอย่าง
อืม
25 ก็เคยทำงานร่วมกันอะไรเงี้ยครับเพราะผมเชื่อว่า
ครับ
มันต้องมีคนที่ อธิบายยังไงดีคือขอคุยกับคนเนี้ย
ครับ
ง่ายๆแล้วคนเนี้ย จะยากหน่อยก็ไม่เป็นไร
โอเค
เป็น
คือ
อะไรเงี้ย
คนกลางเป็นคนกลาง
รู้อยู่แล้วว่าคุยกับฮีโร่เนี่ยยากแน่เพราะเราไม่รู้จะต้องเจอใครบ้างอืม
อาจจะยากด้วย condition ที่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยครับแต่ว่า
อ่า ขอมีง่ายไว้คนหนึ่งข้างๆตัว
แล้วผมก็เหมือนเคยทำงานด้วยเข้าใจสไตล์เขาอะไรอย่างงี้ด้วยครับแล้วก็
โอเคฮะ
เป็นวงที่ประสบความสำเร็จ
ครับ
แล้ว
อืม
ทั้งนั้นอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมเชื่อว่าคนวงที่ประสบความสำเร็จแล้วจะเข้าใจ
อืม ครับ
ที่มาของตัวเอง
อืม
ว่าเอ้ยเรามาอยู่ตรงจุดนี้เพราะอะไรอะไรเงี้ยครับ
ครับ
คือวงที่ยังไม่สำเร็จผมว่าเขายังอาจจะไม่เห็นตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แล้วก็ พอได้วงครบเนี่ยผมก็จะโทรบอกว่า ถ้ายังไม่รู้จะมีสารตั้งต้นยังไงเนี่ยให้ตั้งต้นว่า
ฮะ
ชอบเพลงอะไรของเขา
อ่า
แล้วเอาเพลงนั้นแหละยึดเป็นโจทย์เพื่อให้มันเหมือนเป็นลักษณะการทริบิวพี่เขาด้วยเป็นแบบสดุดีพี่เขาด้วยอย่าง
อืมอืม อ่า
Num KALA เขาก็
ครับ
เฮ้ยผมนึกถึงเพลงทะเลใจของอาแอดอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วจะมีคำว่าทะเลใจด้วยยังได้เลย
อืมอืม
ถ้าพี่เขาไม่คิดลิขสิทธิ์นะอะไรเงี้ย
<laughs>
หรือจะมี element ดนตรีบางอย่างที่ทำให้รู้สึก
อืมอืมอืม
ยิ่งดีเลยเพราะนี่มันคือโปรเจกต์ที่สดุดี
อืมอืม อืมอืม
ฮีโร่ของเราอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ก็เป็นโจทย์ที่เหมือนจะให้กว้างๆแล้วก็ให้เหมือนแต่ละคนเนี่ย
ฮะ
ไป balance กันเอง ส่วนในวงที่ผมต้องเป็นโปรดิวเซอร์อย่าง Lomosonic Getsunova แล้วก็ Big Ass เนี่ย
ฮะ
ก็ผมก็จะใช้วิธีคิดเนี่ยครับเราจะนึกถึงเพลงอะไรนะ
อืม
อย่าง Big Ass เนี่ยผมจะนึกถึงเพลงอะไรของพี่ไมโครนะอย่าง
ครับ อืม
เกสสึเขาจะนึกถึงเพลง ทุกสิ่งอะไรเงี้ยครับ
อ่าของน้อยฮะ
Lomosonic เขาก็นึกถึงเพลงเพื่อเธออะไรเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
แล้วถ้าทุกคนได้ฟังก็จะรู้สึกเลยว่านี่คือเพลงเพื่อเธอในอีก
ฮะ ในอีกแบบหนึ่งอ่าอ่า
เวอร์ชั่นหนึ่งอะไรเงี้ยครับ คือไม่ต้องเขินอายอะไรทั้งสิ้นเพราะนี่คือการ
โอ้น่าสนใจมาก
สดุดีพี่เขาอะไรเงี้ยครับ
คือเวลาเราได้ยินคำว่า tribute บางทีเราจะนึกถึงการเอาเพลงของพี่เหล่านั้นมา cover แต่ตอนนี้มันกลายเป็นว่าเรา tribute ด้วยการเขียนเพลงใหม่ขึ้นมาโดย inspire จาก
ใช่ครับ ใช่ครับ
เพลงที่เราชื่นชอบ
ใช่ครับแล้วก็มีเรื่องเหนือความคาดหมายนิดนึงขอเล่าให้ฟังแล้วกัน
ได้เลยครับ
ผมก็ใส่ไมโครไปเต็มๆเลย
ฮะ
เพลงแบบ ไมโครฮะ ทำวงมีความสุขมาก
ฮะ
แล้วก็นัดเจอพี่หนุ่ยที่เนี่ยฮะห้องซ้อมที่
ฮะ
RCA เนี่ยครับ
อ่าอ่า
เปิดให้แกฟังแกฟังแล้วก็แบบ เฮ้ย นาย เราชอบวงนายว่ะ เรารับโปรเจกต์เนี้ยเพราะเราชอบวงนายเราอยากร้องเพลงแบบวงนาย
อืม
ผมก็แบบ
<laughs>
อุ๊ยตายแล้ว
นายจัดไมโครให้
ตายแล้วมันคือแบบเหมือนแบบมันเหนือความคาดหมายเหมือนกันเลยครับ
เออ เออ อ่า อ่า
ก็กลับไปนั่งตั้งหลักใหม่เอาใหม่อะไรเงี้ยครับ ก็ มันก็มีอะไรที่เซอร์ไพรส์เราอยู่ตลอดอะไรเงี้ยครับคือพี่เขาก็ไม่ได้อยากร้องเพลงแบบไมโครซะทีเดียวอะไรเงี้ยครับคือผมอาจจะทำไป
โหนี่รอฟังเลย อืม อืมอืม ไมโครเกินไป
ไมโครมาก เกินไปอะไรเงี้ยครับ
อืม จนแบบถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะมา
อะไรประมาณนี้
featuring กันทำไมอ่า
อะไรอย่างเงี้ยครับอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ครับ ก็ เราจะได้ฟังตอนนี้เราทยอยให้ได้ฟังกันไปใช่ไหมฮะเพลงแรกนี่ก็จะเป็นหนุ่มกะลากับพี่แอดนะฮะ
ใช่ครับใช่ครับ หนุ่มกะลาครับ ชื่อเพลงตามตะวันครับ
ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นเพลงอะไรบ้างครับ
ก็จะเป็นเพลงนี้เลยครับ
เพลงนี้จะเป็นเพลงที่2นะฮะ
นับ 1 ถึง 100ครับ
นับ1ถึง100หลังจากนั้น
ก็จะเป็น Lomosonic ครับ
กับพี่โป่ง
กับพี่โป่งครับ
นะฮะ
หลังจากนั้นก็เป็นเกสโนวากับ
ตามมาด้วย กับ
พี่น้อยวงพลูครับ
พี่น้อย แล้วก็ปิดท้ายด้วยคุณ
Big Ass กับ
พี่แอสกับ
พี่หนุ่ยไม
พี่หนุ่ยอำพลนะฮะหนุ่ยไมโคร
ใช่ครับ ครับ
เนื่องจากว่าต้องแต่งใหม่หมดเพราะตอนแรกแต่งเป็นไมโครไป <laughs> ก็เลยขอไปอยู่ท้ายสุดมีเวลาเพิ่มอีกนิดนึง
ใช่ครับขอ ครับ
นะฮะ
ขอแต่งใหม่ให้ดูเป็น Big Ass มากขึ้นอะไรเงี้ยผมว่าจริงๆผม happy นะครับเพราะมันจริงๆโปรเจกต์เนี้ย
ครับ อืม
โอเคเราชื่นชมพี่ๆทุกคนมากๆอยู่แล้วแต่สิ่งที่เห็นตอนที่อัดเสียงหรืออะไรเงี้ยหรือตอนโทรไปครั้งแรกเนี่ยอย่างพี่เสือเนี่ย
ครับ อืม ครับ
โอ้ยวง 25 Hours เหรอ
อืม
พี่ชอบมากอะไรเงี้ยผมก็แบบพอวางหูเสร็จผมก็รีบโทรหาแหลมหาโฟว่าพี่เขาชอบเราเหมือนกันก็ดี
อืม ครับ อืมอืมอืม
มันเหมือนเป็นก้อน
เออ
ความสุขที่มันกลมๆอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยครับ
เป็นโปรเจกต์ที่ไม่ควรได้ตังค์นะฮะคือจริงๆเนี่ยได้ทำก็มีความสุขแล้วอะ
โอ้มีความ
อะไรนะครับ
<laughs> อ๋อหมายถึงสำหรับน้องๆครับพี่
อ๋อครับ
มีความสุข
ได้ทำงานกับพี่เสือแล้วเป็นไงบ้างครับพอได้เจอกันจริง
อืม วันที่ผมเจอพี่เสือครั้งแรกในชีวิต
ๆครับ
ก็คือ ที่ห้องอัด
วันที่พี่เสือมาร้องเลยเหรอ
ใช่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 แต่พี่เสือบอกว่าเราเคยเจอกันแล้ว
โอ้โห
เซนเวิลด์ครับ
เซ็นทรัลเวิลด์แล้วผมไปสวัสดีครับผมแหลม
อ๋อเหมือนอันนั้นไม่ได้เกี่ยวกับงานเดิน
พี่เสืออะไรเงี้ยใช่แต่ไม่
ไม่ครับ
เจอกัน
เกี่ยวกัน
ไปเดิน
อ่าฮะ
ผมยืนดูเล่นด้วยนะครับที่เล่นอยู่ข้างล่างผมก็ยืนดูอยู่กับลูก
อ๋อ
นั่นคือ
อืม ครับ
ที่เจอกันนอกสนาม
ครับ
คือผมเดินเข้าไปห้องอัดพี่เสือมาเร็วกว่าผมช้าหน่อย
อืมครับ
พี่เสือ อยู่ในห้องนักร้องอะฮะ
ครับ
เราก็รู้สึกเอาไงแล้วเนี่ย
อืม
<laughs> เพราะว่า เราจะต้องก็จะเกรงเพราะทุกคน
เกรงเกรง
อืม
นะฮะ
ฮะ
อืม
ตั้งแต่พี่ออฟมาผมก็
อืม
รับรู้ถึงความเกรงร่วมกัน
เออเออ
ว่าเราจะต้องเป็นคนที่อยู่หน้ามอนิเตอร์เพื่อช่วยกันในการทำงาน
อืม ครับ
แต่สิ่งที่ทำให้ง่ายขึ้นและง่ายลงไปเลยก็คือ
อืม
พี่เสือ
ครับ
คลายความเกรงทุกอย่างให้เรา
อื
อืม
ม
น้องฟังมอนิเตอร์
ครับ
ก็สิ่งที่น้อง เห็นว่าดีนั่นแหละโอเค
อืม
น้องน้องต้อง produce พี่นะ อะไรเงี้ยผมก็นั่งมือสั่นอยู่เงี้ย คือจริงๆจริงพอเป็น
โปรดิว
part ของ 25 ผมไม่ได้เป็นโปรดิวเซอร์คือวงเขาเป็นโปรดิวเซอร์เองผมก็เหมือนโฟก็พี่เอา
อ่าครับ produce เองฮะ
แกล้ง
ผมก็
<laughs> คนแบบ
ตายแล้วก็เหมือนพยายามละลายพฤติกรรมสักแป๊บหนึ่งแล้วผมว่าโอเคเดี๋ยวให้แหลมให้โฟดูนะพี่รบกวนอะไรเงี้ยเพราะเขาเป็นโปรดิวเซอร์อะไรเงี้ยเดี๋ยวเขาอยากได้นู่นได้นี่อะไรเงี้ยแล้วผมก็ถอยออกมา
อ่า อ่า ครับ
แต่พี่เสือน่ารักมากพี่เสือแบบ
อืม
วันนั้นพี่เสือสอนผมเยอะมากเลยครับ
จริงเหรอครับ
กลายเป็นอย่างนั้นไป
ในภาคที่เราเจอกันเนาะทั้ง
ใช่ใช่
อืม
ในการ
ใช่ครับ
ทำงานจริงด้วย
ครับ
คือในการที่ ผมเห็นภาพตัวเองว่าวันหนึ่งเนี่ยสมมุติว่าถ้ามีน้องคนหนึ่งชวนเราไปร้องแบบเนี้ย
อ่า เราจะทำตัว
ครับ
เราจะทำแบบนี้แหละ
แบบนั้น
อ่า
เราจะทำแบบผู้ชายคนนี้แหละที่ทำให้ทุกอย่างมันง่ายและสบายเราจะไปเป็นนักร้องแบบเป็นนักร้องเราจะไม่
อ่า ครับ
แบกอะไรไปเพื่อทำให้ทุกคนมันหนัก
ใช่ สมมุติถ้าแบบ สมมตินะพี่ถ้าพี่เสือมาเฮ้ย
ครับ
อีกครึ่งชั่วโมงนะพี่ไปละอะไรเงี้ยทุกคนคงแบบ เอาไงดีวะอะไรเงี้ยพี่เขาน่ารักมาก
เรารู้สึกว่าพี่เขาเชื่อมั่นในตัวเรา
อืม
อืม
ให้สิ่งนั้นว่าคุณเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณทำเพราะเขาไว้ใจ
อืม
อืม
เราดูแล้วเราเองอ่ะเราเองผมเองก็มีความรู้สึกว่า
อืม
ผมตั้งใจอยู่แล้วตั้งใจมากๆที่จะหนึ่งคืออยากได้ยินเสียงพี่เสือในวันที่ผมอยากได้ยินอ่ะ
อืม ครับ อืม
ที่เสียงนั้นแหละ
ฮะ
ที่ผมเคยได้ยินตอนเด็กๆแล้วผมรู้สึกว่า
อืม พี่เสือแล้วครับทำงานกับน้องๆเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ จริงๆแล้วเนี่ยตัวผมเองนะครับก็ ตัวเองก็เกรงมาก
ครับ
<coughs> เกรงมากที่จะได้ไปทำงานเพราะว่าโอ้นี่ออฟนะครับแล้วก็
ครับ
ผมก็เตรียมตัวอย่างเดียวว่าเฮ้ยเราจะต้อง ไม่ไปทำให้งานเขาเสีย
ครับ
เราจะต้องเตรียมตัวเองไปให้ดี
อืม
เตรียมร่างกายเตรียมคอเตรียมความ พร้อมที่จะไปร้องเพลงที่เราฟังแล้วดีผมก็เตรียมไปครับแล้วก็
ครับ
<coughs> เวลาอยู่ในห้องร้องจริงเนี่ย ผมรู้ว่าคนที่นั่งอยู่หน้าบอร์ดเขารู้สึกยังไงเพราะผมเคยเป็นแบบนั้น
อืมอ่า
แล้วผมก็เคยนั่งอยู่ข้างในผมก็
ครับ
มันต้องแล้วแต่โปรดิวเซอร์ครับ <coughs> คนที่นั่งอยู่หน้าบอร์ดจะต้องเป็นคนที่ฟังแล้วพี่แบบนี้เพราะแบบนี้ได้แบบนี้ไม่ได้เขาจะต้องเป็นคนบอกเราครับ
อืมอืม ครับ
แม้กระทั่งอัลบั้มผมเองเนี่ย <coughs> ผมก็คุมตัวเองร้องไม่ได้นะครับ
อืม
ผมก็ต้อง <coughs> มีคนนั่งคอยฟังผมร้องพี่ แฟลตพี่ส่วนไม่ดีผมก็ต้องมีคนบอกครับเป็นเรื่องธรรมดาของการอัดเสียงร้องครับ
เนี่ยครับพอ mindset เป็นแบบนี้มันเลย
องค์ทุกอย่าง
ราบรื่นร่มรื่นสดชื่น
มีความสุขด้วยกันทั้งหมด
มีความสุขมากงานครับ
ในขณะเดียวกันผมก็ร้องไปใช่ไหมครับก็
ครับ
หลายเทคนะครับก็ไม่ใช่ว่าร้องสบายมากผมก็ไม่ใช่คนที่แบบ ร้องเก่งมากทีเดียวผ่านผมไม่ใช่อย่างนั้นแล้วผมก็เห็นน้องๆก็ทำงานเห็นแหลมนั่งคุมผมร้องอยู่ผมก็มอง
ครับ ครับ
อ๋อ มิน่าเขาถึงทำเพลง <coughs> ออกมา เป็นตัวของตัวเองแล้วก็
อืม
มีเสน่ห์ได้เพราะว่าเขาคือตัวจริง
อืมครับ
<coughs> เขาคือตัวจริง <coughs> ในการนั่งทำงานมองก็รู้แล้วครับ
อืมอืม
ว่าใครทำเป็นไม่เป็น
อื
ครับ
ม
ทั้งหมดนี้เราก็จะ
ผมก็ปล่อยเลย น้องครับ อันไหนที่มันยังไม่ได้นี่ให้พี่เอาใหม่นะครับ <laughs> อย่าปล่อยไป <laughs> ครับ
โอ้ ครับ
วันนี้ต้องขอขอบคุณมากนะครับที่มาพูดคุยกับเรา
ครับ
ขอบคุณครับ
เราจะไปรอฟังเพลงนี้และเพลงอื่นๆในโปรเจกต์นี้ด้วยกันโดยเฉพาะเพลงของ
ครับ
Big Ass กับ Micro ด้วยนะฮะ
นะ
ครับ
อยากฟัง
เราฟังอย่างใจจดจ่อ
ผมก็รอฟังเหมือนกันครับ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับทั้ง3 คนครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณมาก
สวัสดี
ขอบคุณ
ครับ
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 ขอบคุณ
มากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
แล้วก็เนื่องจากวันนี้นะฮะเป็นวันพิเศษอีกด้วยคือนอกจากจะมาเจอกัน3คนแล้วฮะ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้เป็นวันเกิดของใครบางคน
อืม
ดังนั้นวันนี้นะฮะเราให้พี่ออฟเป็นผู้อัญเชิญแล้วกันฮะ
โอเค โอ้โหครับ อุ้ย
วันเกิดใครครับ
วันเกิด
อ๋อเหรอครับ
น้องแหลมฮะ
เมื่อวาน
Happy birthday
โอ้ อยากฟังอยากฟังอยากฟัง Happy Birthday เสียงพี่เสือครับ
โอเค
อย่าเลยครับอย่าเลยครับ
โอเค
โอเค
ออฟครับ
พี่เสือ
ช่วยกันฮะช่วยกัน
ร้องอีกสักนิดหนึ่งนะครับโอ้โหผม
ช่วยมาจากทางนี้
ขอบคุณมากนะครับเป็นเกียรติ
ไม่ถนัดเลยฮะ
ได้ไหมฮะ
มากครับ
กล้องจะได้เห็น
Happy birthday
Birthday to you
Day to you
ขอบคุณ
Happy
Happy
ครับ
birthday to you
birthday to you
Happy birthday Happy birthday
Happy birthday Happy birthday
ต้องให้นักร้อง
Happy birthday
Birthday to you.
ขอบคุณมากครับ
สุขสันต์วันเกิดครับ
โอ้โห
ขอบคุณมากครับ
ต้องเป่าด้วยครับ
ขอบคุณมากครับ
Happy birthday ฮะ
ต้องเป่าด้วยฮะ
Happy birthday
จริงๆวันเกิดปีนี้ผม รู้สึกว่า อยากธรรมดามากทาสีอยู่บ้านก็
อ๋อฮะ
แต่ ก็ ดูมี
นี่เราหวานกันได้ขนาดนี้เลยเหรอ
ความ <laughs> ศิวิไลเกิดขึ้นครับเบาๆขอบคุณมากครับเป็นเกียรติสำหรับชีวิตผมครับ
โอ้
สุขภาพแข็งแรงครับผม
ขอบคุณมากครับ
happy ครับ happy ครับ
Happy birthday ครับ
ขอบคุณครับ นี่
เย่
โอเคขอบคุณมากครับ
<laughs>
หวานมาก